<laughs> คือเอาเสือเสียจังสั้นเป็นหยัง เอลิน่าแปรงฟันจ้า แปรงฟันก่อนนอนนะคะ สวัสดีค่ะน้ำ สวัสดีค่ะ เฮ้ยเอาแปรงเดี๋ยวสิ เอาแปรงสิได้เข้านอน แปรงฟันก่อน
สวยก็เสือ
จ้า แปรงฟันก่อนนอนนะคะ แปรงดีๆแปรงดีๆ